สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโฟก็อยู่ที่โลตัสหัวหินนะคะ จะบอกว่าไม่ได้เดินมาซุปเปอร์มาร์เก็ตโซนนี้นานมากนะ มันเป็นโซนแบบเป็นโซนเครื่องปรุงสำเร็จรูปอะซึ่งหลังๆมาเราไม่ค่อยได้ใช้แล้ว แต่ว่าพอวันนี้ก็เลยเหมือนมาเดินอัปเดตหน่อยว่ามันมีรสอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังว่าที่โฟเคยลองแล้วก็ชอบไม่ชอบมีอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยมา ถ้าจะบอกว่าเป็นต้นตำรับของพวกผงสำเร็จรูปพวกนี้นะ โฟจะยกให้โลโบนี่อยู่แถวล่าง พวกนี้เลย ซึ่งตัวที่อยากให้ทุกคนไปลอง แล้วก็คิดว่ามันมันโอเคมากๆอะสำหรับของโลโบนะที่สุด the best คือแบบไปกินซะอะไรอย่างเงี้ย คือผงทำหมูแดง มันทำให้ทำหมูแดงง่ายมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวไว้จะแชร์วิธีการทำหมูแดงด้วยโลโบเอาไว้นะคะ เป็นอันที่โฟชอบแล้วก็ทำมาโหเป็นสิบปีแล้วอะกับโลโบผงหมูแดง กับอีกอันนึงก็คือผงทำแหนม ผงทำแหนมนางก็เลิศนะ ถ้าใคร อันนี้คือโฟรีวิวเองว่าโฟชอบนะคะ แล้วก็จริงๆเหรอโลโบเขาขึ้นชื่อเรื่องผงปรุงพวกนี้นานๆแล้วนะ แล้วก็ลาบน้ำตก แต่ลาบน้ำตกโลโบมันจะหอม แต่ว่ามันจะเปรี้ยว แล้วสีมันไม่สวย สีมันจะแดงแบบแดงหลอกๆอ่ะ เออ อันนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนได้อยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว รู้สึกว่าปรุงเองง่ายกว่า แต่สำหรับใครที่ไม่อยากจะซื้อเครื่องเยอะแยะรุงรังก็พอไหวอยู่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับเมนูพวกหม้ออบลมร้อนอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ก็คือตัวนี้เลย ทอดกระเทียมพริกไทย ผงหมักสไปซี่ แล้วก็พวกหม้อดินเนี่ย เป็นตัวที่แบบอยากให้เอาไปลอง อร่อยอยู่ หม้อดินนี่คือเอาไปคลุกวุ้นเส้นก็คือทำเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นเลย สำหรับแม่บ้านยุคใหม่ที่ <laughs> ทำกับข้าวได้เก่งกาจ <laughs> ประมาณเราอะไรเงี้ยไม่ใช่มันง่ายเว้ย มันทำให้เราแบบอุ้ยดูเป็นมืออาชีพ กับอีกอันนึง พอหลังๆมาหลังจากที่เป็นโลโบใช่ไหม มันก็จะเริ่มมียี่ห้อใหม่มา ซึ่งฮิตฮอตสุดที่โฟมันทำง่ายสะดวกแล้วก็ work จริงๆ คือรสดี ซึ่งตัวที่ที่เคยกินแล้วชอบจริงๆก็คือพะโล้ คือรสดีพะโล้มันง่าย มันง่ายแล้วก็สะดวกจริงๆอ่ะ ก็คือมันทำให้เราทำพะโล้ได้ง่ายๆเลย แค่แบบมีไข่ มีเต้าหู้ อยากใส่เห็ดหอมก็ใส่แล้วก็เทลงไปจ้ะ จบ อยากเค็มเติมเกลือเติมน้ำปลา อยากหวานเติมน้ำตาล อยากหอมเติมผงอบเชยเพิ่มอะไรแบบนี้ ใส่การก้านพะโล้อะไรลงไปตามอัธยาศัย แล้วก็อีกรสหนึ่งที่เคยกินแล้วชอบคือตัวนี้แกงส้ม ใครจะไปคิดว่ารสดีเมนูแบบเฮ้ยเขาทำแกงส้มใช้ได้เลยนะ คือเป็นเมนูที่ที่ถ้าทำเองอะให้รสกลมกล่อมแบบยากอะแต่ว่าอันนี้ถือว่าไม่ขี้เหร่อืม อร่อย แล้วก็หมักย่าง คือหมูแดงของเขาอะโฟไม่เคยลอง แต่เห็นที่ถุงก็เออน่าน่าลองเหมือนกันนะ คือหมูแดงเราไปโลโบหมดใจแล้วไงเราก็เลยไม่เคยลองยี่ห้อนี้ แต่ว่า ตัวหมักย่างเคยลอง ก็ได้กลิ่นที่หอม ตอนหมักก็หอม แล้วมันจะออก texture แบบนุ่มๆ เหมือนคอหมูย่างตามร้านส้มตำอะเพราะว่ามันคงมีสารทำให้เนื้อหมูแบบเปื่อยนุ่มอะอยู่ โดยส่วนใหญ่ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ค่อยได้ใช้หรอกหมักเองดีกว่า แต่ถ้ารีบๆ หรือขี้เกียจนะจ๊ะก็หนึ่งซอง จัดไปสะดวก ส่วนตัวอื่นไม่เคยลองเลย <laughs> จะมารีวิวยังไงเนี่ย เฮ้ยมันเยอะมาก แต่ว่า โฟว่าบางห้างเยอะกว่านี้ไหมไม่แน่ใจ แต่ว่านี่เหมือนเราไม่ได้มานานนะเรามาเจออย่างนี้เราก็รู้สึกว่ามันเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วก็ที่ตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งว่าเพิ่งเคยเห็น ก็คือ น้ำพริกเผา แบบเป็นหลอด <laughs> คือ คือเราแบบไม่ได้เดินซุปเปอร์มาร์เก็ตโซนนี้นานมาก มันมีเป็นหลอด หลายยี่ห้อด้วย เออ ซึ่งบางทีถ้าไปในพวกวิลล่าพวกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเยอะกว่านี้ไหม มันก็สำหรับคนที่สะดวกเนาะทานขนมปังหรือว่าบีบใส่ต้มยำเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอยากปรุงรสเพิ่มก็คือซื้ออันนี้ได้เลย ยังไงวันนี้นะคะ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ ใช้อยู่ มีตัวไหนที่ชอบนะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างโฟจะลองซื้อไปลองทำกินดูเนาะที่เห็นตรงนี้นะมันก็มี ของรสดีนะ ก็จะมีแกงเลียง แกงส้ม แกงเขียวหวาน ต้มยำ ต้มยำน้ำข้นด้วย แล้วก็มีน้ำยำด้วยอ่ะ เอ้ย ไม่เคยลอง แล้วก็ผัดกะเพราคั่วกลิ้งลาบน้ำตกหมักย่างหมูแดง เขาก็ทำหลายรสเนาะอืม แต่ว่าโฟว่าที่ที่อยากให้ทุกคนไปลอง recommend ก็คือพะโล้เนาะ ส่วนอย่างที่บอกใครชอบหวานไปเติมน้ำตาล ใครชอบเค็มก็ไปเติมเพิ่มเอา ลองชิมรสต้นตำรับของเขาก่อน นะคะ ยังไงก็ ประมาณนี้ ใครชอบรสไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ